วันนี้วันอังคารอีกแล้วเหรอเนี่ย ไหนจะบาลีสันสกฤตการบ้านก็เยอะ System School Observe ยังไม่ได้ทำเลยเออทำไมนางฟ้าทุกคนมาช่วยก็ดีอะสิ
จ๊เอ๋
คุณนางฟ้า
นางฟ้ามาแล้วค่ะ
เย้
ในฐานะที่น้องแพรเป็นเด็กดีนะคะนางฟ้าจะพาน้องแพรไปทำโครงการ School Observe ค่ะ
จริงเหรอคะ
ไปเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ คุณนางฟ้าพาน้องแพรมาที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้นะคะนางฟ้าพาน้องแพรมาอยู่ที่โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
แล้วพามาทำไมอะคะ
ค่ะนางฟ้าจะพาน้องแพรมาดูการใช้สื่อและความต้องการในการใช้สื่อของโรงเรียนนี้ค่ะ
อ๋องั้นก็ดีสิคะงั้นไปเลยไปดูกันเลยดีไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
Yeah. C M to the blue, right. To the sky high, get 'em high. Yes, we ready to go. 차갑게 더 차갑게 말을 해봐. 날 떠날 수 있다고. 그 말은 miss, miss, oh mistake. Everybody got it, la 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 la. Tick tick tock tock 눈물이 떨어져. Diggy diggy bop bop to the sound. 유리 조각처럼
ค่ะนี่นี่คือห้องพักครูภาษาไทยนะคะ ต่อไปเราจะไปพบกับพี่หนูนาและอาจารย์
สุพิชาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะอาจารย์สุวิชาค่ะ
Tell me why.
สวัสดีค่ะ ครูชื่อสุพิชาศิริกรวิทยานะคะ อยู่สายปัญญาเป็นหัวหน้ากิจเอ่อกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ
사랑이라 그랬니
เอ่อเด็กเขาจะแบบ มีความตื่นตัวถ้าเราได้ใช้สื่อการสอน แล้วก็จะจำได้แม่น อ่าคิดว่าสื่อนี้มีความสำคัญมากในปัจจุบันนี้นะคะ จริง ๆ สื่อการสอนแบบไหนมันก็ได้ทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าเรามีสื่อชิ้นหนึ่งเด็กก็มีความตั้งใจเพิ่มขึ้น ปัจจุบันเนี้น่าจะเป็นสื่อเกี่ยวกับทางด้านไอทีก็จะดี ในกรณีที่โรงเรียนเนี่ยมีความไม่พร้อมในการใช้สื่ออย่างเช่น ห้องโสตทัศนศึกษาของโรงเรียนอาจจะมีแค่ห้องเดียว นักเรียนมี หกสิบ กว่าห้องเรียนอย่างเงี้ยเราก็จำเป็นจะต้องมีผลิตสื่อแบบอื่น อาจจะเป็น เล่นเกม เป็นหุ่นมือ เป็นอะไรก็ได้อาจจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อันนั้นก็จะดีไม่จำเป็นต้องเป็นสื่อเทคโนโลยีเสมอไป
สวัสดีค่ะ ชื่อลาลานานะคะ คือบรรยากาศในห้องเรียนนะบางครั้งเมื่ออากาศร้อนมากๆเนี่ยก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเบื่อ แล้วก็รู้สึกไม่อยากจะเรียนค่ะ คือเนื้อหาวิชาค่ะเนื้อหาวิชาตอนนี้ในภาษาไทยเนี่ยเราจะสอนเรื่องพระอภัยมณี ซึ่งหลักๆ เป็นการถอดความบทประพันธ์เรื่องของพระอภัยมณีเป็นเนื้อหาที่ยาว จะยิ่งทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สนใจการเรียนมากขึ้น สามารถใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ได้แต่ว่าบางห้องเนี่ยก็ยังไม่มี ซึ่งหลักๆ ของห้องภาษาไทยในวิชานี้นะคะ ก็ยังไม่ครบถ้วนค่ะ ก็จะเป็นอุปสรรคสำคัญในเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเทคโนโลยีที่ยังไม่พร้อมค่ะ
슬픈 말은 하지 I can
วิชานี้ก็จะใช้แถบประโยคค่ะ แล้วก็ใช้รูปภาพ แล้วก็ใช้พวกกระบวนการกิจกรรมกลุ่มเป็นหลัก
다시 돌아온다.
สื่อการเรียนการสอนเนี่ยมีความสำคัญมาก ช่วยดึงดูดความสนใจนักเรียนให้มาสนใจว่าวันนี้ครูจะมาสอนวิชาอะไร สื่อเนี่ยจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในเนื้อหาวิชามากขึ้น โดยเฉพาะวิชาภาษาไทยค่ะ ถ้าเรามีการใช้สื่อที่ดึงสามารถดึงดูดนักเรียนได้แล้วเนี่ยเด็กก็จะให้ความสนใจแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มพัฒนาการความเข้าใจหรือการวิเคราะห์ทักษะต่างๆเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยมีพัฒนาการที่สูงขึ้น
You know.
โปรแกรมที่ มากกว่าสูงกว่า PowerPoint ธรรมดา หรือว่า PowerPoint แต่ว่ามีลูกเล่นมากขึ้นอาจจะใช้แฟลชหรือว่าใช้แอนิเมชันเข้ามาใช้ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของโปรแกรมที่ทำให้แบบว่านักเรียนสนใจมากขึ้นโดยใช้สื่อคอมพิวเตอร์หรือว่าสื่ออื่นๆแต่อย่าง
ค่ะตอนนี้นะคะอยู่หน้าห้องมัธยมศึกษาสามทับสามแล้วค่ะเดี๋ยวเราใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในห้องนะคะกำลังมีการเรียนการสอนอยู่เลยค่ะ
Get, get, get your love. Love, love, love. Everybody clap, clap, clap. I want you back to me. 꿈에서라도 네 손을 잡던 그때로 돌아가고 싶은데
ค่ะตอนนี้เลิกเรียนแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆกันดีกว่าค่ะว่าเขาอยากได้สื่ออะไร
อุ้ยงั้นดีเลยค่ะ น้องแพทจะได้รู้ว่าน้องต้องการสื่ออะไรจะได้ผลิตสื่อมาให้น้องๆใช้กันอย่างได้ตามความต้องการของน้องๆดีไหมคะ
ดีค่ะ
찢어지는 아픔에 우리 둘이
ก็รู้สึกเบื่อเล็กน้อยเพราะว่ามันแปลแล้วมันก็จะหลับอยู่ <laughs> แต่ว่ามันก็ มันก็แบบดีอะเพราะมันให้ความรู้
ก็สนุกดีอะค่ะ แต่มันเบื่อเพราะว่าเนื้อหามันเยอะอะค่ะ ต้องเรียนหลายคาบกว่าจะจบ
ก็สนุกค่ะแต่เบื่อเพราะว่าเนื้อหามันเยอะค่ะ ต้องแปลทีละบททีละบททำให้รู้สึกเบื่อง่ายค่ะ
เสนอแบบ ให้มันแบบไม่น่าเบื่ออย่างเช่นมีเพลงอะไรก็ได้ หรือว่ามีเกมอะไรให้เล่นไปด้วยอย่างเงี้ยประกอบไปด้วยค่ะ
อยากมีแบบพวกการ์ตูนอะไรมาให้ครูสอนเอามาด้วยอะค่ะ
ก็การจับกลุ่มเล่นเกมเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ให้ของรางวัลแก่เด็กจะได้มีความสนุก ค่ะ
이렇게 애원하잖아. Hold me cry, cry, cry. 내 목소리 안 들리니? Oh hi, hi, hi. 매일 너만 찾고 있는데. Tell me lie, lie, lie. 다시 돌아온다고.